ชีวิตล่าสุด แอน อังคณาไร้แป้ง ยี่สิบ ปี ต้องถอดวิกผม ห่วงสวยไม่มีแรงต้องคลานเข่าเข้าห้องน้ำ ชีวิตล่าสุด แอน อังคณาไร้แป้ง ยี่สิบ ปี ต้องถอดวิกผมเหลือติดตัวอยู่ ยี่สิบ บาท เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงนางแบบรุ่นใหญ่ในวงการบันเทิงสำหรับแอน อังคณาวัย ห้าสิบแปด ปี ที่ก้าวเข้าสู่วงการเมื่ออายุ สิบแปด ปี จากการเข้าประกวดจากเวทีการประกวด Miss Bachelor ของ Bachelor Club และได้คว้าตำแหน่งอันดับสอง จากนั้นจึงได้เซ็นสัญญาเป็นนางแบบและมีผลงานถ่ายแบบเดินแบบ รวมทั้งถ่ายโฆษณาต่างๆมากมาย หลังพักรักษาตัวตอนนี้ดีขึ้นแล้ว แต่ก็ยังไม่เรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็พยายามกินแป้งให้เยอะ แต่ว่าทุกอย่างมันต้องใช้เวลา เพราะว่าเท้ามันก็ยังชาอยู่นิดหน่อยค่ะ ส่วนสาเหตุที่ไม่สบายเพราะขาดสารอาหารด้วย แอนก็ได้กล่าวว่า เป็นการที่ไม่ทานแป้งมานานกว่า ยี่สิบ ปี ด้วยความที่เรารักษาหุ่นกลัวอ้วนค่ะ แต่ว่าพอเราอายุมากขึ้นแล้วเนี่ย เราต้องเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน จะขาดคาร์โบไฮเดรตไม่ได้ มันเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะ อันนี้เจอมากับตัวเลยค่ะ ที่เป็นแบบนี้เพราะเราขาดแป้งนั่นเอง ก่อนจะเล่าต่อว่า เป็นคนที่ทานข้าววันละมื้อเดียว แม้ว่าจะเป็นคนที่ออกกำลังกายและดูแลตัวเองอย่างมาก แต่พออายุมากขึ้นก็ต้องปรับเปลี่ยน ย้อนกลับไปก่อนที่จะไปหาหมอ สภาพตอนนั้น แอนบอกว่าหนักถึงขั้นเดินไม่ได้ ต้องคลานเข้าห้องน้ำ น้ำหนักลงมาเหลือแค่ สี่สิบสอง กิโล ไม่ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในห้อง เป็นแบบนั้นอยู่ประมาณ สาม ปีได้มั้ง คือมันไม่อยากเจอใคร ไม่อยากเจอผู้คน ไม่อยากอะไรเลย เราก็คิดว่าทำไมชีวิตเราเป็นแบบนี้ ก็เครียดมากค่ะ ช่วงแรกๆก็จะมีสมบัติไว้เยอะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราทำงานเก็บสะสมไว้ พอช่วงที่เราตก เราก็เอาสมบัติพวกนี้มาขายเพื่อนบ้างอะไรบ้าง เพื่อที่จะแลกเป็นเงินมาใช้จ่าย เพราะเราเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วย มีภาระเยอะ แต่หลังๆก็เริ่มทยอยใช้จนหมด จนเหลือติดตัวแค่ ยี่สิบ บาทค่ะ แล้วที่บ้านก็โดนตัดน้ำตัดไฟ แต่โชคดีที่เรายังมีเพื่อนที่ดีหลายคน พอให้เราได้หยิบยืมได้ช่วยเหลือบ้าง ตอนนั้นคิดว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราดีขึ้น แล้วเรามีเราก็จะใช้ให้ มีเพื่อนหลายคนเลยค่ะที่ช่วยเหลือเรานะ ทุกวันนี้ก็ใช้หนี้หมดแล้วนะคะ